สวัสดีครับ ผมช่างเพชรจากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับเครื่อง Asus Vivobook สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ทำการซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้าเลยนะครับ ก็ อันนี้ผมก็ทำการแกะตัวเมนบอร์ดนะครับ มาไล่ระบบไฟนะครับ ไฟที่เป็นไลน์ไฟหลักนะครับ ชุดแรกเลยที่จะต้องเข้ามานะครับ ก็คือไฟ สิบเก้า โวลต์จาก ไอ ซี Charge นะครับ หรือจากอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับแต่ว่าไฟชุดนั้นเนี่ยไม่เข้ามาถึงตัวเมนบอร์ดนะครับ เนื่องจาก มีลายไฟที่ขาดหายไปนะครับ ตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ ก็คือเราทำการเสียบตัว พอร์ตชาร์จนะครับ เข้าไป แต่ว่า ไฟจากพอร์ตชาร์จเนี่ยไม่เข้าไปเลี้ยงบอร์ดนะครับ เนี่ย ทีนี้เรามาดู ตัวที่ทำให้ มันมีอาการ ชาร์จไม่เข้าแล้วก็ไม่สามารถจ่ายไฟให้กับตัวเมนบอร์ดได้นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นพอร์ตชาร์จของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับนี่ถ้าสังเกตด้านในนะครับ ด้านในจะมี ตัวเข็มสีทองทองอยู่นะครับ อันนี้จะต้อง มีไฟนะครับ เข้าไปผ่านขาขั้วสีทองตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบขอบด้านข้างตรงนี้มันก็จะเป็นขากาวนะครับ ส่วนขาไฟเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับนี่ ซึ่งขาด้านในเนี่ยมันมีการขาดนะครับ ขาดจาก ด้านในนะครับ ไฟเนี่ยที่ต้องเข้า สิบเก้า โวลต์ตรงนี้นะครับ ไม่ออกมาทาง ขาออกตรงทางด้านนี้นะครับ ทำให้ ไฟเนี่ยไม่เข้าไปเลี้ยงเมนบอร์ด แล้วก็
โอ้พี่รังสรรค์สวัสดีครับผมวันที่รีบคอมเมนต์ให้นะพี่
ไปในส่งตัว ไอซี Charge นะครับหรือผ่านตัวแบตเตอรี่นะครับ
นี้เปลี่ยนจอ
ก็เกิดมาจากตัวนี้นะครับ นี่ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ ทั้ง ทั้งทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาถูกล็อกนะครับ ถูกล็อกเอา เหล็กนั้นล็อกมารอบด้านแล้วนะครับ ก็มาเข้ามาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำการยกพอร์ตแล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ชาร์จเข้าแล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สามารถ on โดยที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ช่วยก็ได้นะครับ มีไฟเข้าไปเลี้ยงระบบ ชุด ซี พี ยู นะครับ การ์ดจอนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ก็ จบนะครับสำหรับตัว Asus Vivobook นะครับ ที่มาในอาการชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องนะครับ รุ่นประมาณนี้นะครับ Asus Acer นะครับ โน้ตบุ๊ก MacBook หรือ โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ลองส่งเข้ามาให้ทางร้านช่วยดูได้นะครับ ทางร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile I T Service ได้เลยนะครับ
โอ้ ครับอาร์ตขอบคุณครับ